ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ วันอาทิตย์นะครับตอนเย็นๆออกมาเดินเที่ยวตลาดแถว นนทบุรีนะครับตรงนี้ก็เป็นตลาด มีทั้งตลาดเช้าตลาดโต้รุ่งได้เลยมั้งกลางคืนเคยขับรถผ่านตั้งแต่ ตี 4เขาก็มีตลาดกันละนะแต่คิดว่าน่าจะมีมา ตั้งแต่ตอนนี้เลยมั้ง <laughs> ไม่รู้ว่าเราเป็นนักท่องเที่ยว อาศัยว่าเห็นอะไรเราก็ แวะถ่ายไปเรื่อยๆนะครับนี่เป็นตลาดนะ เดี๋ยวเราจะเดินดูรอบๆก่อนนะครับ นี่นะก็จะมีแกง โอ้ยมีกุ้งเต้นด้วยกุ้งเต้น ตอนนี้ก็จะออกแบบย้อนยุคนิดนึงนะจะเป็นแบบว่าเสื้อผ้าที่ ก็เป็นเสื้อผ้าใหม่นี่แหละแต่ก็จะดูแบบ ดีไซน์เอาหน่อย <laughs> อันนี้ก็จะเป็น ใบอะไรเอ่ย มีข้าวสารมีผลไม้นะ ร้านรวงก็เริ่ม ตกลงเขาปิดหรือว่าเขาเริ่มเนี่ยเราก็ไม่รู้ <laughs> มีร้านขายสมุนไพร ตรงนี้เราเคยพามาเดินเมื่อ 7-8 เดือนที่แล้วได้มั้งนะ อันนี้เราก็ มาเดินอีกครั้งหนึ่ง นะก็จะเป็นพวก ของแห้งของขนมอย่างนี้นะอ่ะเดี๋ยวเราจะเดินย้อนกลับไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทะลุตลาดเข้าไปเลยนะ เนี่ยร้านก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยตลาดนนทบุรีนะครับ สามแยก ศรีพรสวรรค์นะครับเลี้ยวซ้ายก็จะไปท่าน้ำนนท์ ซึ่งเราเคยพามาเที่ยว ตลาดคนเดินครั้งที่แล้วละโอ้โหแบบ คนแน่นๆตอนนี้เราก็ ตอนนี้เวลาประมาณสัก 4:30ได้นะ มาเดินหาอะไรกินนะแล้วก็มาดูตลาดอะไรพวกนี้นะ ก็มีร้านทำเล็บ เนี่ยเสื้อก็จะออกย้อนยุคหน่อย <laughs> แต่ตอนนี้รถก็ เบาๆลงแล้วเพราะเนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคนก็ ออกมาข้างนอกน้อย คิดว่าน่าจะได้อาหารกินกันเยอะแยะไปหมดละนะ เดินเข้าไปในตลาดสดกันครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะที่เรามาตลาดนี้นะเคยขับผ่าน เคยขับรถ ผ่าน นี่นะมีไข่มี เหมาะสำหรับซื้อกลับไปทำอาหารที่บ้านนะ นี่ไงอันนี้เป็นตัวอย่างบางร้านนะครับนี่ มีของแห้งมีผักสด นี่ไง มะนาวนี่ ตอนนี้เราอยู่ที่นนทบุรีนะครับ ห่างจากท่าน้ำนนท์ นิดนึงนี่มีปลาสดๆปลาตายแล้ว <laughs> ไม่สดแล้ว นะ ให้ดูสิ ก็ตลาด เดินไปเรื่อยๆแล้วกัน เนี่ยผักสดนะครับเนี่ย มีร้านน้ำพริกนะครับน้ำพริก พวกขายพวกแพคเกจจิ้งก็มีนะ แก้วหลอดช้อน นะ โอ้หัวปลีเริ่มเทิ่มเลย ร้านนี้ดูเขาพรมน้ำไว้ดูสดชื่นหน่อยนะ อันนี้ก็เป็นร้าน เกี่ยวกับหมูสดนะครับหมูสด ตรงนั้นเดี๋ยวก็จะทะลุแล้วมั้ง ร้านขายของแห้งนะครับน้ำพริก เนี่ยมีทั้งไตปลาส้มใต้เผ็ดใต้มีน้ำพริกกะหรี่นะโอ้เยอะแยะเลย นี่กระเทียมเขาแกะแล้วนะ กระเทียมแกะแล้ว นะครับเริ่มเปิดไฟกันละ เดี๋ยวก็จะมีของใหม่ๆมาลงมั้ง นี่นะเรายังอยู่แถวๆบริเวณ ร้านขายผัก ตกเย็นแล้วคนก็มาหาซื้อกับข้าวไปทำที่บ้านนะครับนี่แครอท10 บาทเองอะคู่ละ10 บาท ถูกมากอันนี้ร้าน อ๋อก็สามหัว25 2 หัว20 บาทนะดี นี่เวลาขายพริก มะนาวนะโอ้พริกเขาเด็ดก้านเรียบร้อยแล้ว เนี่ยดูดิ ให้อารมณ์อีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ ตรงนั้นเป็นตลาดใหญ่แน่นะ จะเดินทะลุละ เนี่ยปลาตัวใหญ่ๆอย่างนั้นเลย เดี๋ยว ตรงนั้นก็หมูสดนะเขาบอกว่าหมูสดคุณภาพเลยนะ หมูสดลูกชิ้นนะโอ้โห มีโรตีมีพริกแห้งเนี่ยเห็นไหม ก็คือตลาดทั่วๆไปนี่แหละแต่ว่าเราพามาดูบรรยากาศนะครับ ว่าคนเดินตอนช่วงเนี้ยเป็นอย่างไร ตอนนี้ช่วงประมาณก็เกือบ5 โมงเย็นละ นี่นะ โอ้พวกหมูสดนี่เนี่ยอันนี้ร้านขายเนื้อนะครับ มีร้านขายปลาสลิด ปลาสลิด อันนี้เป็นตลาดสดละนะครับของนี้เขาเก็บของกันแล้วนะ แล้วค่อยมาตั้งเริ่มต้นชีวิตใหม่ รุ่ง มืดๆหน่อย นี่เลยนะโอ้โห ไกลพอสมควร <laughs> ก็มีอะไรให้เลือกนะ คือจริงๆแล้วเราจะมาตอนตีหนึ่งตีสองก็เกรงใจ <laughs> มาตอนนี้แล้วกัน เนี่ยร้านขายไก่นะร้านขายไก่สดเนี่ย มีปลาสด เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆครับ กลิ่นตลาดสดนี่รุนแรงมาก อ๋อมะเขือพวง ผักนี่ ทั้งผักและพริกนี่สีสดใสมากเลยนะ อ๋อนี่มีปลา มีปลาหมึก เนี่ยมีซีฟู้ดเราเริ่มเห็นละซีฟู้ดละ มีกุ้งนะครับนี่ครึ่งโล140นะ โห ถ้าเกิดว่าตอนช่วงแบบ เช้ามืดเนาะโอ้โหคงจะแบบว่าคนนี่แน่นๆเลยนะนี่ไก่สดร้านนี้ ดูสะอาดดี นะ นี่กุ้งนะครับนี่กุ้งตอนนี้เราก็มาถ่ายเหมือนก็ตลาดเริ่มเนี่ยเขาเริ่มเก็บของกลับบ้านแล้ว อันนี้ร้านขายเนื้อวัวนะครับนี่ เนื้อวัวโคขุนนะครับ อ่ะไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆไม่เจาะจงร้านใดร้านหนึ่งนะ โอ้เริ่มเก็บกันเยอะแล้วนะ อันนี้ก็คือพริกนะครับเขาเผาให้เสร็จเลย นะหอมแดงอะไรเผาให้เสร็จเรียบร้อย สบายไม่ต้องไป เสียเวลาเผานะมีไข่ไก่เมื่อกี้เดินมาเห็นโอ้โหปลาตัวเบ้อเริ่มเลยปูนี่ตัวใหญ่ๆตอนนี้เดี๋ยวเราจะเข้าพื้นที่ ที่แบบว่า คนเยอะหน่อยนะ นี่เนี่ยเป็นของสดเยอะนะ มีเนื้อสันนอก3ชั้นนะครับนี่3ชั้นมีหมูบดโอ้โหร้านนี้ห้อยเป็นอย่างนี้เลยนะ <laughs> อันนี้ก็เป็นร้านยาสมุนไพร เนี่ยมี เครื่องนวดเท้าขายด้วยนะครับ มีหนังกระติกด้วย <laughs> มีปลาทอดนะครับ นี่ขนาดตลาดเริ่มวายแล้ว ก็มีคนมาเดินหาซื้อตรงโน้น โอ้มีน้ำใบบัวบกนะครับน้ำใบบัวบก มองไปทางโน้นหน่อยก็เป็น แกงตักนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ร้านนี้30 40 50สั่งได้เลยนะครับเนี่ยโห สดๆ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณที่อยู่ติดกับถนนนะครับนี่มีข้าวเหนียวปิ้งนะเมื่อกี้มีข้าวผัดปูด้วยแล้วก็อะไรอีกอะ หมูสะเต๊ะนะหมูสะเต๊ะก็มีนี่โอ้โหไก่ เนี่ยมีทั้งนั้นเลยนะ น้ำพริกนะครับมีผักต้มให้เรียบร้อยเลย มีเป็ดด้วยเป็ดพะโล้เป็ดพะโล้นะ เนี่ยเป็ดพะโล้นะครับ มีอะไรนะน้ำอ้อยคั้นสดนะ มีโครงไก่ทอดนะ เนี่ย ไปดูเรื่อยๆแล้วเริ่มมีของเยอะแล้ว นี่น้ำอ้อยคั้นสดนะครับ ของที่ออกมาจากสวนก็มีนะนี่นนทบุรีคือ เมืองแห่ง ผลไม้อยู่แล้วนะ นี่ทุเรียนนะมีของเล่นด้วยนะของเล่นก็มีนะ พอกันทีกับของกินนะครับเรามาดู มีเครื่องยูนิฟอร์มเนี่ยชุดข้าราชการชุดนักศึกษาก็มีนะครับนี่ หาที่ไหนมาได้บ้างเนี่ย <laughs> นะพวกสังฆภัณฑ์ นะครับนี่ กาแฟถุงเยอะแยะเลยนะ มีบายสีด้วยนะครับ โอ้โห ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นนนเบเกอรี่นะ นี่ ร้านนี้ขายเฉาก๊วยชากังราวนะครับนี่ อ๋อขายแล้วช่องวัดเจดด้วยนะ อยู่หน้าปากซอยประชาราษฎร์15นะครับนี่ เนี่ยช่วยคุณลุงเขาซื้อได้เลยนะครับมีแม่กุญแจขาย นี่ ไข่นกกระทา ใครมาเดินจะให้เขารู้สึกเหมือนกันเลยคือแบบจะออกย้อนยุคหน่อยนะเพราะว่า เนี่ยเสื้อตาห่านคู่นะ กางเกงในแอปเปิลมีป่ะ <laughs> ย้อนยุคย้อนยุค นี่นะครับ เนี่ยจะมีกลิ่นแบบ น้ำอบหรือย้อนยุคนะเนี่ย ฝั่งตรงข้ามเป็นร้านนนเบเกอรี่นะครับดูคนดิ โอ้โห ซูมเข้าไปในร้านนะคนเยอะเลยนะ อันนี้บรรยากาศในร้านนนเบเกอรี่นะครับดูดิ เป็นไงคนเยอะเลยแล้วที่หายไปนี่คือแบบ เมื่อไม่กี่นาทีนี้จะเป็นพวกขนมนะวางเอาไว้ <laughs> แต่ตัวนี้หมดแล้วนะเนี่ยคนเยอะเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับ สนุกกันไหมถ้าใครชอบคลิปแนวนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ ให้กับช่องปันคุณทีวีนะครับแล้วจะพาไปที่ที่เด็ดเด็ด มีอาหารน่ากิน นะครับ แล้วก็ตรงไปเนี่ยมันจะเป็นท่าน้ำนนท์นะ จำได้เลยว่าตอนช่วงถนนคนเดินเนี่ยตรงนี้ถนนว่างเปล่านะ แต่ว่าโอ้โหช่วงนั้นนี่แบบว่า แน่นๆครับเนี่ยยาวไปถึงนะผ่านหน้าวัดบางขวาง ยาวไปถึงนู่นเลยนะ โอเคครับ ก็น่าจะล่ำลากันไปแค่นี้นะครับ พบกันใหม่ สวัสดีครับ